สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ 10 Minute Podcast 10 นาทีที่จะเปลี่ยนชีวิตของพวกเราทุกๆคน ทุกๆวันตอน 7 โมงเช้ากับผมครูพี่โอ๋นะครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องของถ้าอยากประสบความสำเร็จ อย่าฝากชีวิตของตัวเราเองไว้กับใคร เรื่องนี้สำคัญมากๆ แต่มันไม่ใช่เกี่ยวกับความเชื่อใจเลยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะพูดให้ฟังตอนหลัง คนจำนวนมากเนี่ย มักฝากชีวิตของตัวเองเอาไว้กับ ที่ทำงาน เอาไว้กับระบบงานที่เรากำลังทำอยู่ โดยรู้สึกว่างานที่มั่นคง อาชีพที่มั่นคง หรือธุรกิจของเราที่มั่นคง มันจะสามารถพาชีวิตของเราและครอบครัวไปยังจุดที่เราต้องการได้ ถ้าวันนี้เราคนเดียวไม่มีปัญหาเลยครับ แต่ถ้าวันนี้เราคือคนที่รับผิดชอบชีวิตของครอบครัวเราหลายๆคน เราคือคนที่หาเงินเลี้ยงดูหลายๆชีวิต เราต้องย้อนกลับมาถามตัวเราเองว่า ถ้าวันนี้ เกิดวิกฤตอะไรบางอย่างขึ้นกับบริษัทหรืองานที่เรากำลังทำอยู่ บริษัทอาจจะมั่นคงนะ แต่ถ้ามันเป็นงาน Active Income แล้วถ้าตัวเราเองไม่มั่นคงล่ะ ถ้าเรายังไม่สามารถทำงานนี้ต่อไปได้ในสักระยะหนึ่งล่ะ บริษัทที่มั่นคงนั้น จะยังสามารถจ่ายเงินให้กับเราได้ต่อไปอีกไหม วันนี้เราอาจจะทำงานบริษัทเอกชน หรือเราอาจจะรับราชการ หรือเราอาจจะมีธุรกิจส่วนตัวที่แข็งแรงและมั่นคงอยู่แต่จะต้องย้อนกลับมาสะกิดตัวเองเล็กน้อย และถามตัวเองว่าวันนี้ที่ชีวิตของเราและครอบครัวที่ดูเหมือนว่าดีเนี่ย เพียงเพราะว่าเรายังไม่เจอกับวิกฤตอะไรบางอย่างในชีวิตหรือเปล่า ถ้าวันนี้มีวิกฤตอะไรบางอย่างขึ้นมาเกิดขึ้นในชีวิตเรา และเราไม่สามารถ ทำงานที่เราทำอยู่ตรงนี้ได้เลย สักนิดเดียว อีก 12 เดือนหลังจากนี้ไม่ต้องเอา 10 ปีเลยเอาแค่ 12 เดือนหลังจากนี้ มีใครบ้างที่ฟังอยู่ตรงนี้แล้วรู้สึกว่าชีวิตเราจะดีเหมือนเดิมได้ ชีวิตครอบครัวเราจะดีเหมือนเดิมได้ ดังนั้นการฝากชีวิตของตัวเองเอาไว้อันตรายที่สุดคือการฝากชีวิตของตัวเองเอาไว้กับงานที่เรียกว่า active income บางคนบอกว่าเฮ้ยถ้ามันเกิดวิกฤตขึ้นมาเราตายไปก็จบ มันไม่จบไงครับ เพราะว่าคนข้างหลังเราถ้าเราเป็นคนหนึ่งคนเดียวที่แบกเอาไว้ที่หาเงินเลี้ยงดูเราตายไปเขาไม่จบนะ หรือถ้ามันหนักกว่านั้นล่ะแล้ววิกฤตนั้นทำให้เรายังมีชีวิตอยู่แต่เราหาเงินไม่ได้ แล้วเรามีชีวิตอยู่แล้วกลายเป็นรายจ่ายถาวรคนรอบข้างเราจะต้องมาดูแลเราจะต้องขึ้นมาเป็นเสาหลักแทนเรา มันจะเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตเราและถ้าเราไม่ได้อยู่ในจุดที่เราสามารถเลือกได้แบบนั้นล่ะ ดังนั้นงานอาจจะมั่นคงแต่ชีวิตของเรามั่นคงหรือเปล่าดังนั้นไม่ว่าวันนี้เราจะมีสักกี่งานกี่อาชีพก็ตาม สิ่งสำคัญคือเราอาจจะมี Active Income 10 อาชีพ แต่เราต้องมี Passive อย่างน้อย 1 อาชีพ เราต้องมีอย่างน้อยสัก 1 งาน 1 อาชีพที่สามารถหยุดทำ ไม่ว่าอาจจะเพราะอยากหยุด หรืออาจจะเพราะวันหนึ่งเผื่อวิกฤตบางอย่าง แล้วเราไม่สามารถทำสิ่งนั้นได้ เราต้องมีสิ่งนี้ไว้ เพราะไม่ว่าเราจะมีงาน Active 10 งาน 100 งาน หรืองานเดียว เราให้รายได้เราเดือนละแสน เดือนละล้าน เดือนละ10 ล้าน วันนี้นะครับ ถ้าทำไม่ได้สักคนหนึ่งคือจบ 10 ล้านเท่ากับ 0 ดังนั้นหา Passive ให้ได้ และที่สำคัญเราต้องเข้าใจคำว่ากระจายความเสี่ยงให้ถูกต้อง การกระจายความเสี่ยงในงาน Active คือหลายๆคนเนี่ยจะทำงาน Active หลายงาน เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าถ้างานนี้มันไปไม่รอด เราจะยังมีสิ่งนี้ต่อได้ แต่ถ้าวันนี้งานนั้นคืองานที่เราเลือกแล้วว่ามันเป็นงานที่สามารถสร้าง Passive Income ได้ สามารถมีรายได้ที่หยุดทำมีรายได้ได้ เวลาเราเจอ Passive Income แล้วเราศึกษามั่นใจชัดเจนว่านี่คืองานที่มั่นคงอาชีพที่มั่นคงแน่นอนคือ Passive ที่มั่นคงแน่นอน และสามารถจ่ายเราต่อไปได้ ทั้งๆที่เราไม่สามารถทำงานได้ ดูยังไงล่ะ ดูจากคนที่ทำมาในอดีต ไม่ใช่แค่วันที่เขาทำได้ แล้ววันที่เขาไม่ทำงานนี้แล้วล่ะ บริษัทยังจ่ายเขาอยู่ต่อไหม ถ้ายังจ่ายอยู่ นี่คืออาชีพที่แข็งแรง นี่คืออาชีพที่มั่นคง ดังนั้น ไม่ต้องกระจายความเสี่ยงแล้ว พุ่งโฟกัสทุกอย่าง สร้างสิ่งนี้ให้เสร็จอย่างเร็วที่สุดให้ได้ นี่คือในแง่ของงาน ในแง่มุมถัดมา การไม่ฝากชีวิตของตัวเราเองไว้กับใคร คือการฝากชีวิตของเราเอาไว้กับ อันนี้เจอในบางคนนะครับ แฟนครับ สามีเรา ภรรยาเรา บางคนนะครับ เติบโตมาในครอบครัวที่คุณพ่อคุณแม่ดูแลเรามาใช้ชีวิต โดยที่เราไม่ต้องคิดอะไรมาก ไม่เคยต้องตั้งเป้าหมายในชีวิตที่ต้องได้ต้องได้ ถ้าไม่ได้คือจะเป็นจะตาย ถ้าไม่เคยตั้งเป้าแบบนั้นสมองเรามันจะไม่ถูกฝึก เราจะอยู่ในภาวะพึ่งพิงโดยไม่รู้ตัว วันหนึ่งที่คุณพ่อคุณแม่ไม่อยู่ หรือวันหนึ่งที่ออกจากอ้อมกอดของเขามาแล้ว เราก็จะหาภรรยาหรือหาสามีที่สามารถเลี้ยงดูเราได้ ใช้ชีวิตแบบนั้นได้ แล้วชีวิตทุกวันนี้เราก็อุ้ยดีมากเลย เพราะว่าสามีเรารวย ใช้ชีวิตอย่างนี้ได้ มีเคสหนึ่งที่ผมเคยไปเรียนในคลาสครูเงาะเป็นเคสหนึ่งที่ครูเงาะเล่าให้ฟังว่า มีผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ย เขาตั้งเป้ามากๆเลยว่าชีวิตของเขานะจะเจอรักที่ดี แล้วเขาก็เจอจริงๆ เขาเจอสามีเป็นฝรั่งนะครับ แล้วก็แต่งงาน แล้วก็ไปใช้ชีวิตด้วยกันที่ต่างประเทศ แล้วผู้หญิงคนนี้ก็ไม่ทำอะไรครับ เพราะว่าสามีบอกว่าเลี้ยงดูเธอได้ แล้วสามีก็เลี้ยงดูได้จริงๆ เพราะเป็นเศรษฐีประสบความสำเร็จ มีอยู่วันหนึ่งใช้ชีวิตในวันธรรมดาเลย นอนตื่นขึ้นมาตอนเช้า แต่สามีไม่ตื่นขึ้นมาด้วย เป็นสโตรก และเสียชีวิตในคืนนั้นเลย ผู้หญิงคนนั้นช็อก และทั้งชีวิตของเขาไม่เคยที่จะต้องยืนด้วยขาตัวเองเลย เพราะต้อง ใช้ชีวิตแบบพึ่งพิงมาตลอด มีคนดูแล มีคนคิดให้ และให้ค่ากับความรักมากๆ จนวันที่เขาไม่มีใคร ผู้หญิงคนนี้ตัดสินใจเดินข้ามทางรถไฟ แล้วก็ให้รถไฟชนเสียชีวิต นี่คือสิ่งที่น่ากลัวมากๆ และเราสามารถเรียนรู้จากประสบการณ์คนอื่นได้ โดยที่ไม่จำเป็นที่จะต้องเจอเอง เพราะเรื่องบางเรื่อง ถ้าปล่อยให้ชีวิตเราเจอเอง เราอาจจะไม่มีโอกาสในการแก้ตัวและเอาใหม่ก็ได้จริงไหมครับ เรื่องที่3 คือการใช้ภาวะพึ่งพิง ฝากความหวังไว้กับ upline ฝากความหวังไว้กับใครบางคนอันนี้คือในมุมที่เราทำธุรกิจ แอมเวย์ แล้วนะ คนที่ฝากความหวังไว้กับ upline ก็จะรู้สึกว่า เนี่ยนะ อยากทำ Amway เพราะว่าอยากสมัครกับคนที่เก่งๆ เลือก upline ไปเรื่อยๆ เลือกระบบไปเรื่อยๆ สุดท้ายเคยฟังนิทานเรื่องกบเลือกนายไหมครับ เราก็ จะ ไม่สามารถพึ่งพาตัวเองได้ เรากำลังบอกจิตตัวเองว่าถ้าฉันจะประสบความสำเร็จได้ ฉันต้องมีคนเก่งๆช่วย เรากำลังบอกจิตตัวเราเองว่าฉันเป็นคนไร้ความสามารถ เราก็เลยรอแต่พึ่ง upline รอหาแต่ระบบดีๆ รอหาแต่ระบบเก่งๆ วันนี้ระบบที่ดีที่สุดคือระบบที่คุณเจอในวันนี้ คนที่ดีที่สุด upline ที่ดีที่สุดคือ upline ที่เชื่อมั่นในตัวคุณและมาเปิดโอกาสให้คุณ ไม่จำเป็นต้องไปหาสมัครกับเพชรบริหารไปหาสมัครกับมงกุฎทูตมงกุฎเพชรมงกุฎพลอยอะไร อันนี้มั่วนะด้วยชื่อที่เขาชอบเรียกแซวกันมาจริงไหม ดังนั้นเนี่ย ถ้าเรา ไปหาสมัครกับคนที่เก่งแค่ไหนก็ตามแต่เรากำลังบอกจิตตัวเราเองว่าฉันเป็นคนไร้ความสามารถฉันก็เลยต้องพึ่งความสามารถเขาโอกาสในการประสบความสำเร็จเท่ากับศูนย์ ไม่ว่าเครื่องมือนั้น จะดีแค่ไหนก็ตาม แล้ววันที่เราไม่สำเร็จเราก็จะเดินมาบอกว่าเนี่ยนะที่ฉันไม่ประสบความสำเร็จนะเพราะ upline ไม่ช่วย upline ไม่มีเวลา upline หยุดทำแล้ว upline ไม่มานู่นนี่นั่นแล้วเรากำลังตอกย้ำตัวเองว่าฉันคือบุคคลไร้ความสามารถ หรือถ้า upline เต็มที่เลยแต่เราก็จะบอกว่า upline ไม่เก่งระบบไม่ดีอุ้ยระบบนู้นดีกว่าระบบนี้ดีกว่าพี่คือคนหนึ่งที่ไม่เคยเรียกร้องเลย ในวันที่พี่สมัครแอมเวย์ย้อนกลับไปเมื่อ15ปีที่แล้วระบบในกลุ่มของพี่ไม่ได้ดีไม่ได้เลิศเหมือนใครไม่ได้มีทีมที่ support มากมายเหมือนใคร upline ติดตัวก็ติดภารกิจที่ต้องไปเรียนนะครับแล้วก็มีเรื่องส่วนตัวของเขาทำให้เราต้องหาแพลตินัมหาเพชรที่ทำงานในสายงานของเราเองพี่ไม่เคยคิดย้ายสายงานเลยแม้แต่ครั้งเดียวเพราะพี่รู้สึกว่าพี่คือคนที่จะสามารถสร้างอะไรให้เกิดขึ้นก็ได้พี่คิดสร้างระบบของตัวเองตั้งแต่วันที่เป็น 12% แต่หลังจากนั้นเราก็ทำงานร่วมกันกับ upline มาจนทุกวันนี้เราเป็นเพชรบริหารเราสามารถทำระบบของเราเองได้สร้างระบบของเราเองได้ หรือกรณีสุดท้ายคือการฝากความหวังไว้กับ downline เคสแรกที่คนไม่รู้ตัวคืออะไรรู้ไหม คือการฝากความหวังไว้กับ prospect ด้วยยังไม่ทันเป็น downline เลย อุ้ยบางคนบอกยังไงเราไปสปอนเซอร์เขา แล้วเราฝากความหวังในชีวิตทั้งหมดไว้ที่เขาเลยถ้าเขาเชื่อฉันถ้าเขามาทำกับฉันแปลว่าฉันทำธุรกิจได้นี่เอาความที่ทำได้ไม่ได้ไปผูกไว้กับเขา เราก็จะบอกว่าเนี่ยมีคนเห็นด้วยเราก็เลยทำได้มีคนเห็นด้วยมีคนสมัครเราเลยมั่นใจขึ้นมาแต่พอไปชวน 3-4 คนไม่มีคนเห็นด้วยเราก็เลยมาบอกว่า ฉันทำ amway ไม่ได้แล้วฝากความหวังไว้กับคนที่ไม่เข้าใจชีวิต น่ากลัวมากๆเลยครับและบางคนฝากความหวังไว้กับ downline อีกเพราะ downline ไม่ตัดสินใจเพราะ downline ไม่ลุกขึ้นมาประสบความสำเร็จเพราะ downline ไม่เข้าใจชีวิตฉันเลยประสบความสำเร็จไม่ได้เรานั่นแหละไม่เข้าใจชีวิต เรานั่นแหละที่ฝากความหวังไว้กับเขาดังนั้นถ้าอยากประสบความสำเร็จหยุดฝากความหวังไว้กับใครเหล่านี้ก็ตามลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงและรับผิดชอบทุกอย่างในชีวิตด้วยตัวเราเอง มาฟังลิงก์นี้ถ้ามีระบบอยู่แล้วมี upline อยู่แล้วต่อให้ upline ไม่ active ระบบไม่ดี สร้างมันขึ้นมาอยากสร้างอะไรสร้างมันขึ้นมาความรู้อย่าบอกว่าใครไม่มีให้ ใน Amway มี support เยอะมากในออนไลน์มี support เยอะมากไปเรียนเพิ่ม และถ้าวันนี้ยังไม่มีใครที่มาชวนเราทำธุรกิจแล้วอยากทำธุรกิจกับคนที่มี upline ที่มี mindset แบบพี่นี้ ทักเข้ามาแล้วทำธุรกิจด้วยกันได้นะครับเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์แล้วส่งคลิปนี้ไปกับคนที่เราต้องการอยากสื่อสารสิ่งนี้ด้วยและเรารักเขาเป็นกำลังใจให้ครับเราเจอกันใหม่ EP หน้ากับ 10 Minute Podcast 10 นาทีที่จะเปลี่ยนชีวิตของทุกๆคนตอน 7 โมงเช้ากับผมครูพี่โอครับสวัสดีครับ